นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง <coughs> หลับตา นึกภาวนาพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก การภาวนานี้ ต้องรู้จักการปล่อยวางอารมณ์ที่มันค้างอยู่ในจิต จะเป็นความดีใจเสียใจอย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาฟังธรรม ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้ว จะไม่ให้อารมณ์ต่างๆภายนอกนั้นเข้ามาทับถมจิตใจต่อไปอีก ทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นให้ใจสว่างไสวไม่ให้ใจขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์กิเลส สิ่งใดมันล่วงเลยมาแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่ควรเอามาคิดนึกในเวลาปัจจุบัน อารมณ์อนาคตการดีร้ายประการใด โลกนี้โลกหน้าโลกใดก็ตาม จิตใจอย่าไปคิดไปนึกถึง ปัจจุบันธรรมธรรมที่เป็นปัจจุบันนี่แหละ ผู้ใดระลึกอยู่ภาวนาอยู่พุทโธในดวงใจ ระงับดับอารมณ์แส่สายออกไปภายนอกได้ จิตใจก็ย่อมเย็นสบายลงไป ไม่วุ่นวายภายนอก ตัววุ่นวายได้แก่จิตสังขารจิตมารจิตกิเลส จิตตัณหา ความดิ้นรนวุ่นวายไปตามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา จิตดิ้นรนไปตามตัณหาไม่มีเวลาสงบ ขณะนี้เวลานี้ จิตใจของเราให้อยู่ภายใน หรือว่าเก็บไว้ระลึกไว้เตือนใจไว้ ว่าจิตผู้รู้มีอยู่ในกายในจิตเรานี่เอง ไม่ต้องไปหาจิตใจในที่อื่น จิตที่เป็นตัณหาชอบหามา ไม่ชอบละออกไป นั่นแหละคือว่าจิตตัณหา มันหามาติดหามาบังหามา คิดมาเอามา พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าได้เอามาสละมันออกไป ปล่อยมันออกไป ทำให้ใจนี่หลุดลอยออกจากตัณหาทั้งหลาย ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก รวมกำลังจิตใจณภายในใจของตัวเองให้มีพละกำลังอันสามารถอาจหาญ ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในการปฏิบัติบูชาภาวนาในใจของเรานี้ ให้มันเกิดมีขึ้นเต็มอยู่ในใจ เมื่อศรัทธาความเชื่อมีแล้ววิริยะความภาคความเพียรความพยายาม ตั้งอกตั้งใจในใจของเรา ให้มันมี การละกิเลสเก่าแก่ณภายในออกไป เพียรละกิเลสอันมันมีอยู่ให้หมดไปสิ้นไป และระวังกิเลสใหม่มันจะขึ้นมาอีก กระทบมาใหม่ สิ่งที่เราทำได้แล้วปฏิบัติได้แล้ว ก็รักษาไว้ ไม่ให้มันเสื่อมคลายไป พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน สติความระลึกได้ ระลึกว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้ ไม่ใช่เวลาทำการงานภายทางกาย ทางวาจาเป็นงานทางจิต งานภาวนาละกิเลส ละความยึดความถือในจิตในใจออกไป จิตใจของผู้ใด มีโทสะจริตเป็นเจ้าเรือนอยู่ภายในก็ละขณะนี้วางขณะนี้ถอนออกไปในเวลานี้ ตั้งจิตตั้งใจให้อยู่ในเมตตาแก่สัตว์โลกทั้งหลาย เมตตาตน หมายถึงให้เราทำคุณงามความดีภาวนาให้พร้อมมูลอยู่ เอาจนตนคือจิตใจนี้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆนานาได้ เหมือนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เมตตาตนก่อนอื่นใด เมื่อพระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ก็แสวงหาตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญ ทานศีลภาวนามาจนครบถ้วนทุกส่วนทุกประการ จนได้ตรัสรู้ละกิเลสตัดตัณหาออกหมดเรียกว่าละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้หมดสิ้น หลังจากนั้นแล้วกิเลสภายในใจของพระองค์ก็ไม่มี มีแต่ความเมตตาการุณแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ว่ามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้น มืดมนอนธการอยู่ด้วยกิเลสโทสะ มืดมนอนธการอยู่ด้วยกิเลสราคะตัณหาโลภะจิต ไม่อิ่มไม่พอเพราะไม่ภาวนา มืดมนอนธการอยู่ด้วยกิเลสโมหะอวิชชาตัณหา วุ่นวายโยในเรื่องอันเก่าสิ่งอันเก่าซ้ำซากอยู่อย่างเก่านั่นเอง พระองค์ก็มีความเมตตาการุณแก่สัตว์โลก ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกับใคร พระองค์รู้แจ้งโลกรู้แจ้งธรรม พระองค์รู้แจ้งหมดทุกอย่างทุกประการ แนวว่าไม่กระทบกระเทือนบุคคลผู้ใด ไม่เกลียดใครไม่ชังใครพระองค์ทำใจให้เป็นกลางมัชฌิมาปฏิปทา แล้วว่าอยู่ศูนย์กลาง ความรักเกิดขึ้นก็ไม่เอาความชังเกิดขึ้นก็ไม่เอาความโกรธโลภหลงเกิดขึ้นก็ไม่เอา คำว่าอยู่ศูนย์กลาง ศูนย์กลางรู้ มัชฌิมาท่ามกลางท่ามกลางรู้รู้ก็คือจิตใจรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่รู้สงบระงับ ไม่ใช่รู้เลื่อนไหลเรียกว่ารู้อยู่ ไม่มีอะไรก็เรียกว่ารู้อยู่สงบอยู่ตั้งมั่นอยู่ภายใน จิตใจของพระองค์เอง พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่ามีความเมตตากรุณามุทิตาแก่สัตว์โลก ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร หน้าที่ของพระองค์เมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็เขาเข้าถึงพุทธวาทพุทธวงศ์พุทธประเวณี ประเวณีของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เก่าแก่มาอย่างไร พระองค์ก็เข้าสู่ ปฏิบัติเช่นนั้น ได้แก่พุทธกิจห้าประการตื่นเช้าพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ตอนบ่ายๆเย็นๆก็ตรัสพระธรรมเทศนา ให้อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้านนับตั้งแต่ท้าวพญามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐี ตลอดลงมาจนถึงคนธรรมดาสามัญคนทุกไร้อนาถาประการใดก็ตาม ผู้ใดมีศรัทธาเชื่อเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไปรวมที่วิหารศาลาการประเรียนรอฟังธรรม พระพุทธเจ้าก็มาโปรดมาสอน สอนตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด อย่างนี้ทุกวัน ตอนค่ำปโดเซภิกขุโอวาดัง ประทานโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ ภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานา ตาผ้าขาวนางชีฤาษี นักบวช ผู้เสียสละกิจกรรมการงานฆราวาสญาติโยมหมดแล้ว มาโกนผมโกนคิ้วอันใดที่มันเป็นอุปสรรคท่านก็เสียสละออกไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่ทางใจ ทางใช้สติสมาธิปัญญา พระองค์ก็มาโปรด เน้นหนักไปในการนั่งสมาธิภาวนา ทำใจของตนของตนให้สงบ ตั้งมั่นอย่าได้หวั่นไหวไปตามโลกธรรม โลกธรรมแปดประการ ในโลกนี้ สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ควรหวั่นไหว ได้แก่ความสุขกาย สบายใจนิดๆหน่อยๆก็อย่าได้ติด ความทุกข์กายทุกข์จิตนิดหน่อยก็อย่าได้ไปติดไปข้อง ชำระจิตใจนั้นให้ผ่องใสสะอาดอยู่ มีความสรรเสริญเยินยอก็อย่าได้หลงมีความติตินนินทาก็อย่าได้ไปทุกข์ไปร้อน มีลาภเสื่อมลาภก็เป็นธรรมดาของโลกมียศเสื่อมยศก็เป็นธรรมดาของโลก จงพากันภาวนาพุทโธในใจ เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั่นแหละดีที่สุด เพราะพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะแล้ว ละกิเลสพร้อมทางวาสนา มีจิตใจอันบริสุทธิ์ ผ่องใสที่สุด ให้เราทุกคนกราบไหว้บูชา ทั้งในใจทั้งวาจาทั้งกาย เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมระลึกถึงพระองค์อยู่ ความเศร้าหมองขุ่นมัวในใจก็ย่อมหายไป ศีลธรรมกรรมฐานก็เจริญขึ้น จิตใจก็สามารถอาถรรพ์ ที่จะลุกขึ้นต่อสู้กิเลสราคะโทสะโมหะในจิตในใจของตนทุกคน ในครั้งพุทธกาลท่านมีวิธีอย่างนั้น เมื่อมาถึงพวกเราทั้งหลาย ก็อย่าเป็นคน ใจน้อยจงเป็นคนใจใหญ่ ใจให้ใหญ่เท่ามะพร้าวมันว่า อย่าไปทำใจน้อยกระทบกระเทือนอะไรก็หวั่นไหวกลัวตาย อันนี้เรียกว่าคนใจน้อย คนใจน้อยด้วยคนใจเบาด้วยไม่หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน พระพุทธเจ้าเรียกว่าพระองค์มีใจหนักแน่นมีใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเต็มโลก พระองค์โปรดสัตว์ โปรดตั้งแต่ขั้นต่ำจนถึงขั้นสูงสุด สาวกของพระพุทธเจ้า พระองค์สอนตั้งแต่ยังเป็นสามัญชนคนธรรมดาปุถุชน จนได้สำเร็จ มีดวงตาเห็นธรรม ที่ว่าพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคา จนถึงพระอรหันตาขีณาสพจบพรหมจรรย์ ถ้าถึงขั้นอรหันตาแล้วก็ไม่ต้องสั่งสอนอีก เพราะว่า กิเลสราคะโทสะโมหะท่านละได้แล้ว สิ่งที่จะมาสร้างกิเลสขึ้นมาใหม่ไม่มี เหตุนั้นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เพื่อยังจิตใจศรัทธาของเราให้แก่กล้า คนเราเมื่อมีศรัทธาแก่กล้าแล้ว ทำอะไรก็ทำได้ภาวนาที่ว่าเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี เพราะศรัทธาเกิด คำว่าศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในจิตในใจของเราทุกคน เมื่อเกิดความเชื่อความเลื่อมใส เห็นจริงเห็นจังตามพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่กลัวทุกข์เดือดร้อนประการใด ตั้งใจทำอะไรมีความตั้งใจเป็นส่วนตนเป็นเรื่องของตัวเองหน้าที่จะต้องประกอบกระทำ ไม่ไม่ใช่เพื่อว่าทำเอาหน้าเอาตาเอาชื่อเอาเสียงเอายศเอาลาภ ทำเพื่อละกิเลสราคะให้หมดไป ทำเพื่อละกิเลสโทสะให้หมดไป ทำเพื่อละกิเลสโมหะให้หมดไปสิ้นไป ตราบใดกิเลสยังมีอยู่ในใจ สาวกในครั้งพุทธกาลท่านไม่นิ่งนอนใจ แม้สาวกในสมัยกึ่งกลางคือเราเราท่านท่านก็เหมือนกัน อย่าไปท้อแท้อ่อนแอ ตั้งจิตตั้งใจขึ้นมาทุกลมหายใจเข้าออก พระองค์ทรงตักเตือนว่าการนั่งสมาธิภาวนาทางกายนั้นง่าย แต่การนั่งสมาธิทางจิตทางใจนั้นยากน้อย คือว่าจิตมันยังไม่ตั้งยังไม่เห็นด้วยน้ำจิตน้ำใจของตัวเองเชื่อผู้อื่นท่านว่าดี แต่จิตใจเรายังไม่เห็นคุณงามความดี อันนี้แหละมันท้อแท้อ่อนแอได้ ถ้าหากว่าจิตใจของเราทุกคนไม่เลือกว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ ไม่เลือกว่าคฤหัสถ์นักบวช มันขึ้นโยกับดวงจิตดวงใจขึ้นโยกับสติปัญญาของแต่ละบุคคล เมื่อศรัทธาปัญญาเกิดมีในจิตใจของผู้ใด ผู้นั้นก็ย่อมทำความดีเจริญอยู่ไม่ทอดทุละ คนอื่นผู้อื่นจะไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่เป็นไร เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ตัวเราหมายถึงกายวาจาจิตที่นั่งภาวนาอยู่นี่แหละ ต้องประกอบกับธรรมให้มันบังเกิดมีขึ้นอยู่เสมอ เรียกว่าศรัทธาความเชื่อ ฝังไว้ให้ลึกในหัวใจ อย่าให้เป็นศรัทธาเลื่อนลอย ศรัทธาไม่จริง เอาให้มันปักหลักลงไปในเหมือนกับว่า เสาหิน ที่ใหญ่ และยาว ฝังลงไปในพื้นแผ่นดิน ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง ลมจะมาสิบทิศ หินศิลาที่ฝังลงไปนั้นไม่หวั่นไหว ชั้นใดผู้นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาในทางพุทธศาสนา ก็ให้ตั้งใจลงไปให้มั่นคง นั่นแหละสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านมีความภาคความเพียรความพยายามเอาใจใส่ในข้อปฏิบัติ ท่านถือว่าข้อปฏิบัตินั้นเป็นกิจสำคัญ เมื่อพระสงฆ์สาวกเลิกลาไปแล้วตอนเที่ยงคืนพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้มีเวลาหลับเวลานอน อัตถละเตเทวปัญหานัง ตอนเที่ยงคืน ก็ทรงพยากรณ์แก้ปัญหาของเทวดาเทวดานั้นไม่เฉพาะองค์ใดองค์หนึ่ง นับตั้งแต่ภูมิเทวดาจนถึงพรหม ถึงท้าวมหาพรหม ท่านผู้ใดที่เป็นเทพมีกายทิพย์ไปมาได้สะดวก เกิดความขัดข้องสงสัยอะไรก็มา ถามพระพุทธเจ้าหรือมา เวียนปัทักษิณแล้วก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้า อย่างนี้ทุกๆคืน ภายในสี่สิบห้าปีที่พระพุทธเจ้าของเรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่ จนจะสว่างพระองค์ก็พิจารณาสัตว์โลกทั้งหลาย ว่ามนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมเหล่านี้ ใครหนอเป็นผู้มีบุญบารมีแก่กล้าพอจะโปรดจะสอนได้มีหรือไม่ ถ้ามีก็จะมาปรากฏ ปรากฏแล้วก็ตื่นเช้าก็ไปโปรดถ้าไม่มีก็แล้วไป ตอนเช้าก็โปรดสัตว์ตามเคย นี่คือว่ากิจห้าอย่างของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนเราทุกคนทุกดวงใจ ไม่เหมือนพระพุทธเจ้า มีหน้าที่อยู่อย่างเดียว ต้อง ตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ พุทโธอยู่ในใจธัมโมสังโฆอยู่ในใจ จิตใจไม่ฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆอารมณ์ของกิเลสอารมณ์ของโลกให้มันห่างไกล จากจิตใจของเราให้ใจของเราอยู่ใน กำแพงแก้วพระพุทธเจ้าคือพุทโธนอกจากพุทโธแล้วไม่เกี่ยวใครจะว่าดีว่าร้ายอย่างใดเป็นเรื่องของโลก เป็นเรื่องของโลกธรรมจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น จะต้องโอปนยิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาอยู่ในจิตใจของตัวเอง ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ วินโยชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมะทั้งหลาย เพิ่งมารู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิต จำเพาะจิตจำเพาะตัวจำเพาะภายในนี้เท่านั้น เรื่องภายนอกเป็นเรื่องของโลกเรื่องภายในภาวนาทุกลมหายใจ เป็นเรื่องของเราทุกคนจะต้องประกอบกับธรรมไม่ว่าวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตาม ให้ถือว่าเป็นเวลาปฏิบัติธรรมะได้ทุกขณะทุกเวลา เมื่อประกอบกับธรรมอย่างนี้เนืองนิดติดต่อกันอยู่ในดวงจิตดวงใจของผู้ปฏิบัตินั้น แล้วว่าต่อเนื่องอยู่ทุกเวลา ไม่ให้ขาดสติความระลึกได้ เมื่อสติไม่ขาดสมาธิจิตตั้งมั่น ก็ย่อมบังเกิดมีขึ้นในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น ไม่ใช่มันมาจากที่อื่น ไม่มีเทพดาอินพรหมยมยักษ์ที่ไหนมาทำให้ เป็นเรื่องของพโยคาวจรผู้ปารภความเพียร ผู้เพียรละกิเลส ผู้เลิกละจากความชั่วความทุกข์ต่างๆนานาเรียกว่าบาปหยุดทำบุญเรียกว่าเจริญภาวนาอยู่ นั่งก็ภาวนาพุทโธให้ได้นั่งแบบไหนก็พุทโธในใจ ยืนแบบไหนก็พุทโธในใจ ถ้ายังไม่สงบก็พุทโธเรื่อยไป เมื่อสงบแล้วมาตั้งมั่นแล้วในดวงจิตผู้รู้อยู่ ก็มาระมัดระวังรักษาอยู่ในดวงจิตดวงใจอันนี้ให้มั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว สิ่งทั้งหลายรอบจิตใจรอบกายวาจาจิตของคนเรานั่นแหละมันแสดงหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เต็มโลก แต่เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นเสียก่อนก็มองไม่เห็นรู้ไม่ได้ ถ้าจิตนี้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจ ก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้เต็มโลกไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ดูแต่รูปขันธ์ของคนเราทุกคนแรกเริ่มเดิมทีเข้าปฏิสนธิวิญญาณเอามาจากท้องแม่ ตัวน้อยนิดเดียว ต่อมาก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาจนคลอดเกิดมา เกิดมาทีแรกตัวน้อยนิดเดียวจนเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา เรานี่แหละแสดง ให้ ตัวเรารู้ใจเราเห็น ผู้ปฏิบัติทั้งหลายให้กำหนดให้เข้าใจ มันเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหนนั่นเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับลำดับมาโดยลำดับลำดับ ไม่ใช่มันอยู่ที่เก่ามันเลื่อนที่ไปอยู่ มีความเจริญขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ รูปขันธ์เขาแสดงธรรมให้เราเห็น อยู่ตลอดเวลา จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จะต้องเห็นว่า รูปขันธ์นี้ เป็นก้อนทุกข์เป็นกองทุกข์เป็นตัวทุกข์จริงๆชาติความเกิดเป็นทุกข์ก็อยู่นี้ชราความแก่เป็นทุกข์ก็อยู่นี้พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยู่นี้ เมื่อพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นในรูปขันธ์ เจ็บใจไม่รู้เท่าทันปล่อยวางยังไม่ได้ ถอนยังไม่ออก ก็ย่อมมาติดข้องพัวพันวิตกวิจารกลัวตัวเองจะตายเสียก่อน วุ่นวายไปหมด แล้วมันก็แก้ไม่ได้อยู่นั่นเอง ต้องแก้จิตใจผู้มาลุ่มหลง คือจิตใจผู้รู้นั่นแหละมันยังเป็นผู้หลงอยู่ ยังเป็นผู้เกี่ยวเกาะกังวลอยู่ คือตาใจยังไม่เกิดมีแต่ตาเนื้อ ตาเนื้อมันมองเห็นรูปภายนอกเท่านั้น ดวงตาตาในตาใจ ตาภาวนาพุทโธในใจ ตาภาวนาพุทโธในใจนี้ถ้าตั้งมั่นติดต่อ เนื่องกันอยู่ตลอดเวลาแล้วจะต้องสงบระงับแน่ๆไม่เลือกว่าคนแก่คนหนุ่มคนเด็ก ใครๆก็ตาม ถ้าการเจริญอยู่ในจิตใจของตนนั้นมันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล ทุกลมหายใจเข้าและออก เตือนใจของตนให้รู้ว่า ชีวิตความเป็นอยู่ในโลกนี้ อยู่ได้แค่ลมหายใจเข้าออกยังมีอยู่ ถ้าหมดลมหายใจเข้าออกเมื่อใดเวลาใด ร่างกายสังขารนี่ก็เน่าเปื่อยผุพัง ไม่มีอะไรชิ้นดี เวลานี้แม้จะเปื่อยเน่าผุพังมีกลิ่นเหม็นบ้าง เป็นธรรมดา ก็ยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ จะแก่ชราขนาดไหนแก่ชรานั้นก็ยัง เป็นหน้าดูอยู่เพราะจิตใจยังคลองอยู่ในร่างกายนั้น ถ้าหากว่าจิตใจหนีออกจากร่างกายแล้วจะมีสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเกิดขึ้น คือร่างกายสังขารนี้เมื่อจิตออกจากร่างแล้วทิ้งไว้แล้ว ร่างกายนี้จะแข็งกระด้าง เหมือนท่อนไม้เหมือนตอไม้ เหมือนต้นไม้ที่เขาตัดแล้วนั่นเอง แข็งทื่อไปหมด อีกไม่นานสองสามสี่ห้าวัน ร่างกายที่แข็งนั้นไม่แข็งอย่างนั้นอีก จะต้อง พองขึ้น เขียวขึ้น น้ำเหลืองจะแตกไหลออกมา อสุภกรรมฐาน จะแสดงให้เรารู้แล้วว่า คนเราไม่เลือกว่าใครๆเมื่อถึงบั้นปลายปลายแห่งชีวิตแล้ว ก็เป็นอย่างนี้พระองค์จึงทรงตรัสว่าชราพยาธิมรณะนั้น มันครอบงำจิตใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่อย่างนี้ เว้นเสียแต่พระอริยสงสาวกมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน สิ่งนี้จะมาครอบงำจิตใจของสาวกพระพุทธเจ้าไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศชนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง